เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอทุกคนมีกันนับอนันต์นะครับผมอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใครทำไปยังนะครับผมแต่มันเป็นการจอย whitelist นะครับผมเหลืออีกสามวันเท่านั้นนะครับผมสามารถไปร่วมจอยกันได้นะครับผมขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับผม อย่างแรกคือเมื่อคุณจอย whitelist ไปนะครับคุณมีโอกาสในการเข้าเล่นนะครับผม สองพัน คนแรกนะครับผม วิธีการในการได้ whitelist นะครับผมก็คือร่วมใน Discord ของเขานะครับผมแล้วก็กด อ่า exclusive update ของเขานะครับ ซึ่งเขาจะส่งจดหมายมาให้เราแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ follow champion อ่า S Play to Earn นะครับผม Twitter แล้วก็เชิญชวนเพื่อนนะครับผมซึ่งจะ เชิญไม่เชิญไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของใส่ address Ethereum address ไปนะครับผมแค่นั้นเองครับง่ายๆครับผมในส่วนของ pre-sale นะครับผมอ่า p p อืมเรียกนั่นกัน pre-sale list นะครับผมของ Champion Ascension นะครับผมมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เราจะมาพูดให้ฟังนะ อย่างแรกคือคุณไปจอย Discord ก่อนนะครับผมมีกิจกรรมใน Discord นะครับผมที่จะให้คุณนั้นทำอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ขอหาก่อนแป๊บ เอ่อ ให้คุณส่งรายละเอียดอ่า retweet นะครับผมกับ Instagram ของคุณนะครับผมมีโอกาสนะครับในการได้ spot ถึง สิบสอง อันนะครับผมก็ลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับผม ส่วนหนึ่งนะครับในเกมนะผมให้เปิดดูเกมก่อนนะครับผมเป็นเกม Triple A The Blockchain นะครับผมเป็น Development จากตัว Jam City นะคุณจะเข้าใจว่า Jam City คืออะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปดูเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
We were all born to fight. We all follow one simple law. Kill. Or be killed. But through your power, Mother, some laws can be broken.
ครับผมอย่างที่คุณเห็นนะครับผมสิ่งที่ผมอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าไอ้แชมเปี้ยนที่เขาสร้างเนี่ยนะหนึ่งหมื่นตัวจะไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งผมก็มองว่าอาจจะไม่ซ้ำกันนะครับแต่รูปทรงมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกันบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมซึ่งเขามี base พื้นฐานอยู่นะครับบางตัวนะครับผม ในรายละเอียดของตัวนี้มันเป็นเรื่องเล่านะครับผมที่เกิดขึ้นคือเรื่องราวของ Colosseum Eternal นะครับที่จะเข้าไปฟัดกันในนั้นนะครับผมแค่นั้นเองครับไม่ง่ายเราไม่ต้องสนใจอะไรมากครับผมเรื่องราวมันประมาณนี้ครับ สิ่งที่เราจะได้เล่นนะครับผมน่าจะเป็นกลางปีนี้หรือไม่ก็ช่วงช่วง เดือนสี่เดือนห้านะครับผมที่เขาบอกมานะ สิ่งที่ผมสนใจคือ Co-founder ซี อี โอ ของ Jam City เนี่ยเป็นผู้พัฒนา MySpace นะครับผมแล้วก็เป็นคนมีความสามารถจริงๆนะ Chris DeWolf นะครับผมอาจจะเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะสามคนที่น่าสลอนตรงนี้เนี่ยครับผมเป็นคนมีความสามารถจริงๆนะมากกว่าชาวเวียดนามที่ทำเกมให้เราเล่นอีกนะ ผมถึงรู้สึกว่าเอออย่างน้อยที่สุดก็คือคุณมองโอกาสส่วนนี้เป็นโอกาสนะครับผมมากกว่าอุปสรรคนะก็อาจจะทำให้คุณสามารถเข้าถึงได้นะแน่นอนที่สุดว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมเพราะว่าเกม NFT เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ใหม่อยู่นะครับผมแต่ ถ้าเขาสร้าง MySpace สำเร็จนะครับผมก็ไม่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเกมนี้จะสำเร็จตามนะ ถ้าคุณอยากจะลองเล่น คุณอยากจะเข้าร่วมนะครับผมคุณก็ลองสมัคร whitelist ดูนะครับผมเผื่อมีโอกาสในการเข้าร่วมนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมสวัสดีครับ